ชอบทำอาหารอะไรเงี้ยครับที่บ้านคุณย่าเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็โตมากับร้านอาหารอยากเรียนทำอาหารมาตลอดรู้สึกว่าถ้าจะต้องเลิกทำอาชีพวิศวะเราจะทำอะไรเราเลือกในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบทำดีกว่า สวัสดีครับผมเชฟแบล็กนะครับเชฟภานุพลบุญสุวรรณนะครับเป็นเชฟและเจ้าของร้าน Blackitch Artisan Kitchen ที่นิมมานเหมินซอย 7 จังหวัดเชียงใหม่ครับ ทำงานวิศวะที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็รู้สึกว่าอยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าวิศวะก็ดีพอทำไปนานๆเข้าแล้วก็ไม่ใช่เราอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเลือกชีวิตในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยก็มาลองทำดูทำสิ่งที่เรารักแล้วเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้ไหมเนี่ยใช้เวลาพอสมควร แล้วมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันทำได้ ผมเชื่อในการ rebrand ผมรู้สึกว่าระยะเวลามันเหมาะสมที่เราควรจะต้อง rebrand สักรอบหนึ่งตัวเราเองก็เติบโตไประยะเวลาหนึ่งตลอด10 ปีเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างเนาะเราเติบโตเป็นยังไงบ้างแต่พอเราโตมาอีก10 ปีผ่านไป เราอายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าความ cozy เหล่านั้นเราก็ยังชอบอยู่นะแต่สิ่งที่เราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าความน้อยแต่มากมันอาจจะ ดีกว่านี้ ผมอยากให้ทุกคนเดินเข้ามาในร้านอะแล้วไม่เกร็งให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ร้านอาหารที่จะต้องแบบ formal มากๆแบบจะต้องแต่งตัวใส่สูทผูกไทใส่รองเท้าผ้าใบอะไรจริงๆร้านแบบนี้คือใส่เสื้อบอลเกงบอลรองเท้าแตะมาก็ได้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของวัสดุผมบอกว่าผมชอบ สัจจะวัสดุอะง่ายๆอะหินไม้เหล็กไฟอะไรให้มันแบบก็เป็นของจริงๆอ่ะให้มันเป็นไปในตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่อยากได้มันมีแหละบางทีอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็สวยอันนั้นก็ตามเทรนด์อันนี้ก็มาไปเห็นตรงนู้นตรงนี้มาเอามาใส่มาวางอ่ะสุดท้ายแล้วถ้ามันหลุดออกจากแก่นอ่ะมันก็จะค้านสายตาเราเองอันดับแรกคือรู้จักตัวเองก่อนตัวเราคืออะไรร้านเราเป็นแบบไหนคอนเซปต์ของร้านคืออะไร mood and tone ที่มีอยู่เป็นยังไงห้องนี้ทำเทาขาวน้ำตาลแต่จะเอาสีส้มมาวางอย่างเงี้ย ได้หรือเปล่า ถ้าหากใครที่ยังไม่มีไอเดียนะครับในการแต่งบ้านหรือการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือการเลือกใช้ของที่อยู่มาแต่งร้านหรือแต่งบ้านต่างๆเราสามารถเข้าไปดูนะครับในแอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ของ NocNoc ได้นะครับมีทั้งเฟอร์นิเจอร์มีทั้งอะไรรูปแบบหลากหลายที่ให้เลือกได้อย่างง่ายเลยนะครับแล้วก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยนะครับใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเรามีโค้ดส่วนลดให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
NocNoc.